สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็6 โมงนะคะเด้อเคอรี่เพิ่นมาส่งของจ้า เออแฟดแฟดจ้าแฟด จ้าแฟดมาส่งของนะคะจ้า อันนี้ของที่สั่งนะคะ แต่แม่ติ๋วก็จะทำเป็นวิดีโอ ลงแม่ติ๋วว่าแม่ติ๋วสั่งอะไรมาเนาะลูกสาวเนาะค่ะเนาะจ้าแต่ว่าก็แกะแล้วล่ะ อยากจะมาทำให้ดูว่า เราสั่งอะไรมากันแล้วเขาทำดีขนาดไหนจ้ะ บริษัทที่สั่งของนี่นะคะ เป็นเครื่อง ดูดกลิ่นจ้ะที่จะมาร้านของ ขายไอของอาหารตามสั่งของลูกสาวนะคะ เครื่องใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะเขามีไม้กันให้ด้วยค่ะ บริษัทนี้ดีมากเลยนะคะ นี่ใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่ว่ายายติ๋วยกออกไม่ได้นะคะ เป็นเครื่องกรองติดกับฝาผนังค่ะ คือทำเป็นสำเร็จมาเลยนะคะ เราก็จะต่อท่อออกไป นิดหนึ่งจะมีไม้เห็นไหมเขาใส่ไม้ค้ำยันมาด้วยจ้ะดีมากๆเลยนะคะ ของบริษัทอะไรก็ไม่รู้เด้อยายติ๋วก็ ลูกเขยเป็นคนสั่งเนาะค่ะเนาะจ้ะนี่แหละค่ะ เครื่องดูดอากาศนะคะ จ้ะตัวนี้1,690นะคะ บวกกับค่าส่งเก็บปลายทางด้วย100 บาทจ้ะก็จะเป็น1,790 บาทค่ะ แต่ว่าเขาแพ็คมาให้อย่างดีเลยนะคะ พอเปิดออกดูเห็นไม้ตัวนี้แล้วโอ้ย แต่ว่ายังจะไม่ได้ดูสินค้านะคะ เพราะว่ามันหนักมากเลยแม่ติ๋วก็ยกออกไม่ได้เนาะค่ะเนาะจ้ะแต่ว่าก็รู้แล้วว่าบอกว่าเป็นเครื่องดูด กลิ่นนะคะ ดูดอากาศ จากห้องครัวทำครัวนะคะ อะไรเนาะกันอะไรเนาะกันไอ กันของมีมันด้วยไม่จับไม่เกาะนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ สั่ง ใครอยากจะสั่งใส่ครัวสั่งได้นะคะโอ้เขาทำมาอย่างดีเลย เนี่ยแม่ติ๋วซึ้งเลยเห็นเขาแกะอันตัวนี้มาโอ้ยเขาใส่ใจลูกค้ามากเลยค่ะจ้ะแม่ติ๋วก็มาวิบแวบให้ดูนะคะจ้ะที่เราสั่งของมาเราก็ต้องทำนะคะเอาทำวิดีโอไว้ค่ะ ถึงเราจะไม่ได้ลงช่อง YouTube แต่แม่ติ๋วก็ทำให้เพื่อนๆดูว่า จะได้รู้ไงคะว่าบริษัทไหนดีไม่ดีค่ะ ของเสียหายเราเคลมได้นะคะ ถ้าเราทำไว้อย่างนี้นะคะจ้ะ แม่ติ๋วก็มาเฮ็ดวิแวบให้ FC เมืองเนาะค่ะเนาะนี่คือเครื่องดูดกลิ่นนะคะ ดูดอากาศจะอยู่ห้องครัวจะทำไอ้ติดผนังนะคะจะมันเป็นเครื่องติดผนังจ้ะแล้วก็จับน็อตแล้วก็ต่อท่อขึ้นข้างบนค่ะ ก็มาวิบแวบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเด้อค่ะเด้อ นี่คือสั่งออนไลน์นะคะ สั่งของอะไรนะ ของ Lazada จ้ะ นี่นะคะ ของยี่ห้อ Lazada เขาทำดีมากเลยค่ะ เปิดมาแม่ติ๋วประทับใจเลย เห็นมา ไม่ใช่ประทับใจเครื่องนะคะ ประทับใจไม้ตัวนี้ เขาคิดได้ยังไง เขาเอามา <laughs> จ้ะ ก็ลาพี่ลาน้องแล้วเด้อค่ะเด้อ ของมาของแพงๆ บ่ปลื้ม มาปลื้มไม้ตัวนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะผู้เฒ่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ ถ้าเขาทำอะไรละเอียดละออมาเราก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ของ Lazada นะคะ ขอบคุณ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อค่ะ อันนี้คือสั่งมาใช้ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ